ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประกาศอัปเดตล่าสุดนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะขึ้นเป็น pop up หน้าของประกาศอัปเดตไว้เล็กๆสั้นๆง่ายๆกันละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแปลให้ฟังนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของตัวที่หายไปด้วยเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ ก็คือเป็นอัปเดต7นะครับอ่ะก็คือจะ drop ในจะมาในอาทิตย์หน้าจะเรียก drop นะครับ มันจะมาในอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็จะเป็นอัปเดตใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ เรื่องเวลานี่เขาน่าจะบอกอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องของอีเวนต์ตอนนี้นะครับ จะมี 50 Candy เป็นอีเวนต์ที่กำลัง มีอีเวนต์อยู่ตอนนี้activate อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับของการลงInfinity ของ Halloween นะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ mission หรือว่า quest ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในอัปเดต 7 เนี่ยจะมีเป็นของให้กับผู้เล่นติดบอร์ดนะครับ ก็ Infinity Mode กับ Infinity Castle นะครับก็จะติดใครที่ติดบอร์ดก็ติด1ถึง25เนาะเป็น top 25นะครับ ก็จะได้ตัวทั้งหมดเลย คนที่ติดบอร์ด1 top 10 น่าจะ top 10 นะครับคนติดบอร์ด top 10 เนี่ยก็จะได้เป็นตัว shiny นะครับ อันนี้ถ้าจำผิดขออภัยแล้วก็เขาบอกไว้นะครับ please note นี่นะครับเกโทand Ken นะครับ ก็จะไม่สามารถหาได้จากดันหรือว่าหาได้จากตู้แล้วนั่นเองนะครับก็แสดงว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยก็ดันเกโทก็จะหาย แล้วก็ตัว mythic ก็จะหายด้วยนั่นเองนะครับสำหรับนานามิหรือว่าเจ้าตัวนี้นะครับพี่จำชื่อไม่ได้ น่าจะชื่อเคนหรือว่าเรียกนานามิหรือเปล่านะครับนี่ตัวนี้เลย จากเรื่อง JJK เนาะนี่เคนตัวนี้ก็จะไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เกโทสำหรับเรื่องดันนะครับ ตอนนี้ยังมี การเถียงกันอยู่นะครับพี่เห็นในกลุ่มบางทีเขาก็ทะเลาะกันนิดนึงนะครับว่าไอ้ดันนิ้วเนี่ยจะหายไหมนะครับ พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าหายไหมแต่เหมือนจะนับเป็นดันด้วยนะสำหรับ Curse Bomb ตัวนี้นะครับยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาออกไหมนะครับไม่แน่ก็อาจจะไม่เอาออกหรือว่าอาจจะเอาออกก็ได้นะครับ ใครที่ยังมีกุญแจอยู่ก็รีบลงเนาะส่วน Cursed Palace ตัวนี้หายแน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงหาเกโทหรือว่า ยังไม่ได้อีโวยูตะแนะนำให้อีโวนะครับสำหรับเรื่องยูตะกับโกโจจะยังสามารถหาได้อยู่ แต่ไม่สามารถอีโวได้ถ้าเป็นยูตะนั่นเองนะครับ เพราะว่ายูตะเนี่ยต้องใช้ของ craft เป็นแหวนเนาะแล้วก็ใช้เป็นนี่เจ้า Curse Orb ตัวนี้นะครับจำนวน 200 นะครับในการอีโวยูตะ1ตัวนั่นเองนะครับใครที่แบบได้ top stat ดีๆมาก็ลองหาตัวดีสมมุติว่าใครสุ่มแบบออก 2 ตัวอย่างพี่นะครับก็คือยูตะ2ตัวเนาะก็แนะนำให้เน้นที่ damage นะครับไม่ได้เน้นที่ เรื่องแบบอย่างอื่นนะครับแนะนำให้เน้น damage ไปอย่างเดียวเนาะสำหรับยูตะนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็พวกของ EVO ที่ไม่สามารถหาได้ก็มีแค่ไออันนี้ตัวเดียวนะครับสำหรับเรื่องโกโจน่าจะยังหาได้อยู่ เพราะว่า จากในไลฟ์นะครับมีคนบอกว่าเจ้าตาของโกโจเนี่ยจะสามารถ drop จากบอสธรรมดาด้วยนะครับบอสธรรมดาบอสดินพันนะฮะบอสธรรมดาที่ชื่อว่ามาฮิโตะหรือว่าอะไรเนี่ยแหละพี่จำไม่ได้แล้วนะครับที่เขาจะมี ขึ้นมาให้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้แคปซูลหรือว่าอาจจะไม่สามารถหาตาได้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอเขาอธิบายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นใน patch ย่อยในอัปเดตหน้าเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับใครที่ยังไม่ limit rest หรือว่า limit break ของโกโจเนี่ยก็รีบทำกันนะครับแล้วก็เรื่อง 50% Candy นะครับจะได้จากอย่างที่บอกเลยก็คือ in Candy ก็ได้นะครับ in ที่ไว้ฟาร์มฟักทองนะครับแล้วก็ เรื่องของ mission นะครับได้จาก mission ด้วยเนาะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องอนิเมะนี่ยังไม่ชัวร์นะครับแล้วก็ คนที่รอของ ที่ติด top board ก็ดูบอร์ดดีๆเผื่อมีคนแซงนะครับตอนนี้พี่ก็น่าจะโดนแซงไปแล้วล่ะ จาก top 10นะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องเอลซ่าก็เห็นมีคนหากันเต็มเลยในแฟนเพจนะครับ ไม่ใช่แฟนเพจเป็นกลุ่มนะเป็นกลุ่มเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตอนนี้เป็นยังไงนะครับนี่ก็บอร์ด top board ประมาณนี้นะครับ top 10ก็ขั้นต่ำก็คือ355เนาะ ประมาณนี้ส่วนคนส่วนมากคนจะติดที่362กันเต็มเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็351หรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้ที่ติดกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าผ่านกันยังไงนะครับ สำหรับเรื่องยูตะพี่ไม่ชัวร์ว่าลงในหอนี้ดีไหมแต่ก็น่าจะดีเพราะว่า damage มันแรงนะแล้วก็อัพตัวเดียวก็น่าจะพอนะครับ แล้วก็เรื่องตัวฮาโลวีนนะครับสิ่งที่พี่แนะนำให้หาที่สุดเลยก็คือเพโลนาเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับเรื่องตัวอื่นเนี่ยพวกโมเรียกับ ชื่ออะไรพี่จำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับบรูคนะครับสองตัวนี้เป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะครับใครที่อยากได้นะก็ลองดูเอานะครับว่าอยากได้ตัวไหนมากกว่ากันนะแต่สิ่งที่พี่แนะนำที่สุดเลยก็อย่าลืมหาเพโลนานะครับเพราะว่าเพโลนาพี่ว่าน่าจะสำคัญที่สุดใน patch ฮาโลวีนตอนนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นอัปเดตสั้นๆง่ายเนาะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมนะครับ quest mission มันก็ได้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ